มันคืออะไร
น้องได้วิ่งหรือยัง
นนทองก็บอก
แปดแปดปีได้วิ่งหรือยัง
แปด
ปีเพราะว่าอันนี้จะมีแต่รุ่นใหญ่ๆมาวิ่ง
บักเกียมมันไปใส่ครูใช้ยาให้มันรับผิดชอบ
หาไปเห็นเด็กเกลือคุณขี้เกียจหาย
คุณครูจำซอยเด้อเด็กเด็กหญิงนิชากลับ
ออกัสอ่ะ
ปหนึ่งอ่ะปใต้
ออกัสออกัสออกัส
ออกัสเหรอ
ค่ะออกัส
มอบเหรียญให้กับนักเรียนที่ทำการแข่งขันครับ
เขาชื่อออกัสเหรอคุณครู ยายไม่รู้นะ
ของแซ่บ
หวานยานเบิร์ดเลย สีสีดหน่อยยิงกัดใส่หัว
รบกวนท่านมอบ
ไปตั้งนาน
สองรายการ
ปลาร้าลูกผสมนะคะ
รายการที่ยี่สิบสองมาเลยครับ
ปลาร้าไหม
สิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินแปดปีเขาโนนสำราญ
ปลาร้าลูกผสมไหม ไม่ต้องแอบหรอกจะไปแอบอยู่ตรงไหนกินเลย
รับทานได้เลย
พอเสร็จก็
ขาดมะกรอกตัวเนี่ย
สองครับ
คุณครูถือเองว่าเมนติว่างันเออครูปุ๋ยตัวน่ะ ใช่ไหม
ขึ้นเลยครับ
เออ ไปไปช่วยครูหน่อยลูก
หนองชุมแสง
เขาเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬา
เต็มเต็ม
เขาเป็นนักกีฬาเขาเมื่อย
คนไหนหล่อๆนะไปแล้วแลน
ได้เข้ากล้องไปลูกไป
แลนเร็วๆหันหัน
มันรู้เรื่องมันมันมันไปบ่เนี่ย มันมาเนี่ย
อันนี้น่าจะวิ่งผัดอันนี้จะวิ่งผัดทีน่าจะวิ่งรุ่นนี่แหละ แต่ที่วิ่งรุ่นนี่แหละ ไม่มีสาม
รายการต่อไปครับเตรียมตัวเลย รายการที่ยี่สิบสามครับวิ่งแปดสิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบปีชายครับหนองชุมแสงหนองนกเขารักชาติประชาบำรุง มาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับแปดสิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบปีชายหนองชุมแสงนกเขารักชาติครับ ครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำราญจากไทยสงฆ์เป็นอย่างสูง
น้องเป็นอะไรไม่ส่วง
ลุกขึ้นมาสิ รายการที่ยี่สิบสามครับขึ้นเลยหนองชุมแสงหนองนกเขารักชาติประชาบำรุง
อังเปา
อังเปากินข้าวไหม
เมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบปีชาย
ใช่ไหม
มาแล้วขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ชื่ออะไรคะแม่
หนองชุมแสงหนองนกเขารักชาติประชาบำรุงขึ้นเลยครับ
ไม่ใช่อังเปา
หายไปเลย
มอนอยู่
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ผู้เอถามหาอยู่
เอกสง่าแก้วพิมพ์ครับได้ให้เกียรติ
นอนโดดเหรอ
มันโอ้มัน
เป็นห่วงเออ
มันนอน
กีฬาครับ
เด็กหน่อยเนาะยามนอนไม่อยากนอน
ดูหนุ่มรูปหล่อครับเสียงใสเสียงหวานครับจากโรงเรียนบ้านหนองสาย
ว้าบ บุ๊บ
ขวมเลย
นี่สะใจ
เรื่องชี้นำคู่ใจครับวันนี้ รายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับเตรียมตัวมาเลยครับ ให้ท่านได้มอบต่อเลยนะครับ ท่าลี่นกเขาพระพลาครับ
เสียดายนะคะ ไม่มีต่อนปลาแดก
ท่าลี่นกเขาเมืองพระพลารายการที่ยี่สิบสี่วิ่งแปดสิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบปีหญิง
อยากได้ต่อนปลาแดก มาแซ่บๆนำกันนะคะ
มาเลยครับ ต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบหก วิ่งแปดสิบเมตรอายุไม่เกินสิบสองปีหญิงลูวิ่งที่หนึ่งตะกร้อลูวิ่งที่สองหนองสายลูวิ่งที่สามเมืองพระพลา
รอก่อนแล้วยายตำอยู่ ยังไม่ได้เวลา
ลูวิ่งที่สี่หนองชุมแสงลูวิ่งที่ห้าหนองนกเขาลูวิ่งที่หกโนนสำราญลูวิ่งที่เจ็ดวัดท่าครับ
บอกพี่เขาเทให้
หาหมอบอกพี่ออกัสแค่ให้
ดาวเททำให้น้องเนี่ยลูก ใส่กระติกอะ
เดี๋ยวนี้ ว่าคอยบ่เป็นจะมาบอกในตะ
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับสำหรับรุ่นนี้
บอกกับครู่แล้วเลยเรื่องเน็ตนี่
ทางคณะกรรมการนำโด่งอยู่ที่หนองชุมแสงตามมาด้วยหนองนกเขาโนนสำราญหนองสายและเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ตำส้มนะคะทุกคน
รายการต่อไปครับ จะเป็นวิ่งผลัดครับ
อ๋อ
ใช้
ดูแม่ค้าค่ะ
แจ้งมาว่าขอมอบเหรียญก่อนนะครับ
กินข้าวเสร็จ กินข้าวอิ่มแล้ว
อย่าไปเล่นแล้วนะ
ขออนุญาตนะครับมอบเหรียญรายการที่
จะไม่ไหวแล้วใช่ไหม
มาเด้อพี่น้อง
มาได้พี่น้อง <laughs> ตำส้มยายปุ๋ยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกครับ
ตำส้มมะกอก
ไปกินตำบักหุ่งกับ
นะครับผลการแข่งขัน
เขาศูนย์ศูนย์ย้ำเตะบอลตีเขาเลย กินตำบักหุ่งก้อนเตะบอล
อันนี้คือผู้บริโภคนี่หาหน้ามาดีดูผู้บริโภค เออ ผู้บริโภคส้มตำนะคะ สวัสดีนะพี่น้อง
รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับวิ่งแปดสิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินแปดปีชาย
ฮัทอ้อพ่อแมน บอกหันหน้ามาดีๆเด้อหน้าเธอ cover มาก
โนนทองหนองสายโนนสำราญครับ
หันหน้ามาดู
จากตัวแทนนักกีฬา
หน้า
เอ
มาเลยครับ
หน้าของครูเมย์ด้วยค่ะ
อ เอาน้ำอย่างอื่นไหม
อะไรครับ
เธอกินน้ำอะไร
รายการที่ยี่สิบเอ็ด
แคนตาลูป
กินน้ำอย่างอื่นไหม
วิ่งแปดสิบเมตรรุ่นอายุไม่เกินแปดปีชาย
น้ำเอาไหม ชอบน้ำอะไร
ชาไทย
โนนทองหนองสายโนนสำราญ
ชาไทย ชาไทยสีส้มนะ เอากินน้ำส้มตำไปก่อนนี่ <laughs> วู้
สีส้ม เรียกอย่าทำอะไรมาก
น้ำลายไหล อันนี้ตำส้มน้องๆตอนเที่ยงนะคะ ของคุณครูด้วย
ยี่สิบแปดครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรสตรีหญิง
ต้น ต้นเธอเฝ้าอีหยัง
ตำหูครับ
ลู่ที่หนึ่งท่าลี่
ใส่เปิดเบิ้งเนาะคุณอาผู้ตำ
ลู่ที่สองหนองชุมแสง
เปิดมอนี่เปิดมอนี่
ใส่เฝ้าโอ้ยใส่
ลู่วิ่งที่สามลุงตะเคียน
เปิดหม้อเบิ้งเธอเฝ้าคักแท้คือสิหิวคักแท้
ลู่วิ่งที่สี่หนองนกเขา ลู่วิ่งที่ห้าโนนสำราญ
ขอปะปุ๋ยเบิ้ง
ลู่วิ่งที่หกเมืองพลับพลา
เปิดระยะ
ฮะ
ลู่วิ่งที่เจ็ดรักชาติประชาบำรุงและลู่ที่แปด
อ่ะเปิดยาย เออสิได้กินอยู่หว่าเนี่ย
ช่างแก้วครับ
เธอหิวหลายบ่มื้อนี้ มื้อนี้หิวหลายบ่ หิวหลาย เมื่อวานครูบ่เห็นเธอเว้ยอุ้นน่ะมันพากันมายืมเงินครูจะได้ยืมคืนบ่พูด <laughs> วันละสิบยี่สิบบาท
เป็นความพร้อมที่สุดปล่อยตัว
เอ้ยมันย่านต้นในเรือนวะเห็นต้นนั่งกินน้ำกับครู
ช่วงทำการแข่งขันครับงดตัดสนามโดยเด็ดขาด
ได้แล้ว